ฉันคนไทยไทยไทยฉันภูมิใจใจใจ ฉันคนไทยแม้จะไม่เกิดในแหลมทอง ชั่วหรือดีมีจนฉันจะทนคันลองฉันปรองดอง กับพี่น้องไทย แม้ว่าเมล็ดพันธุ์นี้นั้นจะมาจากไหนไหนแต่ว่ากิ่งก้านใบก็เติบโตใหญ่ในแผ่นดินนี้ และจะยังรักลึกให้ลึกลงอีกแม้สักกี่ปี เพื่อเป็นพืชผลที่ดี เพื่อจะได้เป็นคนดีของไทย แม้ว่าเมล็ดพันธุ์นี้นั้นจะมาจากไหน ไหนแต่ว่ากิ่งก้านใบก็เติบโตใหญ่ในแผ่นดินนี้ และที่ยังรักลึกให้ลึกลงอีกแม้สักกี่ปี เพื่อเป็นพืชผลที่ดี เพื่อจะได้เป็นคนดีของไทย ฉันเป็นมายังไงไม่สำคัญใดๆไม่สำคัญ แม้ว่าฉันเกิดจากชาติใด ขอแค่เพียงวันหนึ่งฉันตายในเมืองไทยฉันภูมิใจ ฉันคือคนไทย
เป็นรางวัลที่ได้รับบทบาทจากผู้ที่เป็นพ่อนะฮะก็ขออนุญาตพูดถึงพ่อนิดหนึ่งกันแล้วกันครับ พ่อเป็นเสาหลักของบ้านนะครับ บ้านของผมหลังใหญ่นะฮะใหญ่มาก เราอยู่กันหลายคน นะครับผมเกิดมาในบ้านหลังนี้ก็สวยงามมากแล้ว สวยงามและอบอุ่น แต่กว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ บรรพบุรุษของพ่อ เสียเหงื่อเสียเลือด เอาชีวิตเขาแลก กว่าจะได้บ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับ จนมาถึงวันนี้ พ่อคนนี้ ก็ยังเหนื่อยที่จะดูแลบ้าน แล้วก็ดูแลความสุขของทุกๆคนในบ้าน ถ้ามีใครสักคน โกรธใครมาก็ไม่รู้ ไม่ได้ดั่งใจเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วก็พานมาลงที่พ่อ เกลียดพ่อ ด่าพ่อ คิดจะไล่พ่อออกจากบ้าน ผมจะเดินไปบอกกับคนคนนั้นว่า ถ้าเกลียดพ่อ ไม่รักพ่อแล้ว จงออกไปจากที่นี่ซะ เพราะที่นี่คือบ้านของพ่อ เพราะที่นี่คือแผ่นดินของพ่อ ผมรักในหลวงครับ และผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ รักในหลวงเหมือนกัน พวกเราสีเดียวกันครับ ศีรษะนี้มอบให้พระเจ้าแผ่นดิน ขอบคุณครับ